วันนี้มาทำอะไรครับ
ไม่บอก
นี่ เพิงความแค้นที่อยู่ในใจของเธอ ไปครับวันนี้กรมที่ดิน เดี๋ยวครับ พร้อมไหมครับวันนี้คุณพร้อมจะเป็นหนี้หรือยัง สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามช่อง Rolllife วันนี้ผมและกิ๊กก็กำลังจะไปโอนบ้านกันนะครับเรานัดกับพนักงานธนาคารแล้วก็พนักงานโครงการบ้านไว้ครับประมาณ เก้าโมงที่สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาคลองหลวง
ไม่แล้วไออัคคีภัยนี่เราต้องจ่ายเพิ่มอีกวะอีกสามพันต้องจ่ายเป็นเพิ่มปะไม่ได้อยู่ในนี้
รวม รวมแล้ว
อ๋อเขาเอาประกันมันเอาแค่กรีนอะต้องกรีนไปเลยเท่านั้นอะ ไม่เกี่ยวกับเขาประกันอะ
หืม เดี๋ยวถามประเด็นเพิ่มตรงนี้
การกู้ซื้อบ้านของกิ๊กเป็นแบบกู้ร่วมกับกรีนนะครับกรีนนี่ก็คือพี่ชายของกิ๊กครับเวลาทำประกันเขาจะให้เลือกผู้ถือหลักยกตัวอย่างถ้ากิ๊กเป็นอะไรไปก็จะไม่ได้รับการประกันครับแต่ถ้ากรีนเป็นอะไรไปประกันก็จะทำงานครับการโอนบ้านกับพนักงานธนาคารและพนักงานโครงการบ้านเนี่ยเขาจะดำเนินเรื่องเอกสารให้เราทั้งหมดเลยอันนี้กู้ของ เอส ซี บี ครับเขาก็จะเสนอประกันอัคคีภัยมาให้ด้วยซึ่งเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยทำเพียงแค่รอเซ็นเอกสารที่เขาเตรียมมาเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจการโอนบ้านครับผม อันนี้ก็จะเป็นสำเนาโฉนดที่ดินบ้านครับส่วนตัวจริงเราจะได้เมื่อผ่อนบ้านเสร็จแล้ว
ในส่วนนี้รอยรั่วรอยร้าวรับประกันหนึ่งปีนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ระบบประปาไฟฟ้าก็คือหนึ่งปีค่ะ
จิงจง พร้อมเข้าอยู่แล้ว
ส่วนระบบโครงสร้างเนี่ยเราเราจะรับประกันให้ห้าปีพวกงาน
ต่อไปก็จะพาทุกคนไปดูคนที่กำลังเห่อบ้านใหม่นะครับอาการมันจะเป็นยังไง
อันนี้นะคะบ้านของเรา อันนี้จุดแรกนะคะเราจะ วางโซฟาไว้ตรงนี้
อืม
แล้วก็ทีวีวางไว้ตรงนี้
อืม
ก็จะติดผ้าม่าน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะมีโต๊ะกินข้าวหนึ่งตัว
อืม
แล้วก็ตรงนี้อาจจะวางเป็นแบบชั้นวางของแต่ว่าต้องคุมโทน
อืม
วางให้มันสวยงาม
อืม
ตรงนี้อาจจะแต่งอาจจะมีชั้นวางของนู่นนี่ชั้นวางแบบเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆอะไรแบบนี้ตกแต่ง
อืม
อันนี้ก็จะวางตู้เย็นในบ้านแล้วกันนะคะ
อืม
ง่ายต่อการใช้ กินอะไร แล้วส่วนข้างหลังบ้านนะคะจะต่อเติม นี่จะทำเป็นห้องครัวนะคะ จะตี ตีหลังคา
อือหือ
แล้วเราจะอื่นค่ะอันนี้ก็จะทำเป็น ที่ปิดแล้วเป็นประตู
อือหือ
แล้วอาจจะซื้อซิงค์ล้างจานสำเร็จรูปมา เพราะว่าไม่มีตังค์
อือหือ
แต่แต่ว่าชอบข้างล่างนะพื้นที่มันเยอะดี
อือหือ
ส่วน ข้างบนข้างบนไหมคะ ดูห้องใหญ่ก่อน
ห้องใหญ่เราจะไม่ยุ่งปะ
อันนี้ห้องใหญ่ไม่ใช่ห้องของเรา ก็จะมีพื้นที่เยอะมาก ห้องใหญ่ถือว่าใหญ่เลยนะมันพื้นที่เยอะอะ เปิดไฟติดปะ ทำนู่นทำนี่ได้ แล้วแต่ออกแบบเพราะว่าไม่ใช่ห้องของเรา <laughs> เราไปดูห้องของเรา นี่ห้องน้ำก็โอเคอยู่ห้องน้ำเนี่ยพอเปิดมันเหมือนมันมีมันเปิดพัดลมระบายอากาศด้วยมันดู ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำของเรา ซึ่งห้องเล็กมากเลย มีที่ซุกหัวนอนก็ดีละอันนี้ค่ะเราก็จะติดผ้าม่าน
อืม
แล้วตรงนี้จะวางเป็นเตียงห้าฟุต
อือหือ
เตียงห้าฟุตเพราะว่าจะได้นอนดิ้นกิ้งได้แล้วตู้เสื้อผ้าโต๊ะกระจกก็จะอยู่ประมาณตรงนี้
อือหือ
แล้วผ้าม่านก็อาจจะอยู่มุมนี้นิดนึงติดกับ
อือหือ
ก็อยู่แค่นี้แหละ ส่วนนี้เป็นห้องนอนของน้านะคะ ซึ่งก็เล็กมากเช่นกัน น้าก็จะเน้นนอนเน้นนอนกับมีเสื้อผ้าเก็บ เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรมาก ไปจ้า จบการนำเสนอบ้านของเรา เดี๋ยวเราจะมี ขั้นตอนทำสวนด้วยนะ
อือหือ
นี่จะเป็นทำสวนทำอะไร
อือหือ
แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้น
อือหือ
เพราะว่าไม่มีตังค์ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเธอต้องช่วยฉันคิดว่าฉันจะแต่งยังไง